โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจ ฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับต้องย้ำก่อนว่าฟุตบอลยูโรจะเป็นช่วงที่พักการแข่งขันนะครับจะพักกัน2วันนะครับก่อนจะกลับมาเตะรอบ16ทีมเนี่ยในคืนวันเสาร์นะครับดังนั้นใครเป็นแฟนยูโรนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงพักเบรกก็แล้วกันนะครับ2วันนะครับแต่ว่าคอนเซปต์เราคืนนี้ก็ยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับผมคัดเอา3คู่มาฝากกันเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา5ทุ่มเหมือนก่อนนะครับเกมบิ๊กแมตช์ของฟุตบอลลีกนอร์เวย์ครับโบโดกริมทีมจ่าฝูงและแชมป์เก่านะครับจะเปิดบ้านเจอกับโมรองจ่าฝูงและรองแชมป์เก่านะครับทั้ง2ทีมเนี่ยมี20คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยนะครับจากการชนะ6เสมอ2แพ้1เหมือนกันแต่ว่าประตูได้เสียโบโดกริมดีกว่านะครับโบโดกริมเนี่ยเกมล่าสุดบุกเสมอวาเรเลนกามา1-1นะครับ3แนวรุกเหมือนเดิมซอนเดอร์ซอลลี่อิริกบอสไฮนะครับข้างหน้าเป็นโอล่าโซบัคเคนฝั่งของโมเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสตาร์เบกมา 2-1 นะครับมีเอริกเฮสตาร์ดไอริกแอนเดอร์เซนนะครับข้างหน้าเป็นกองหน้าตัวเก่งเลยครับโอฮิโอมวยฮอนโฟนะครับที่นัดที่แล้วนี่เหมาคนเดียว2ประตูครับ Head to Head ฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คู่นี้เจอกันนี่ใครเล่นในบ้านทีมนั้นจะชนะด้วยนะครับเป็นแชมป์กับรองแชมป์เก่าดูแล้วก่อนเกมใกล้เคียงสูสีครับแต่ผมยังชอบไปที่โบโดกลิมเจ้าถิ่นนะครับอย่างที่บอกครับแย่สุดวันนี้คือเสมอแต่ว่ากัดฟันเชียร์ดีกว่าครับมีโอกาสเบียดชนะเก็บ3แต้มสูงมากเชียร์โบโดกลิมนะครับขยับไปที่คู่หนึ่งเวลา 01:00 นนะครับสตาร์เบกทีมรองบวยจะเปิดบ้านเจอกับวาเลเรนกาอันดับ5สตาร์เบกมีอยู่5แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โมมา 1-2 ครับคาเนลิอุสแฮนเซนข้างหน้าเป็นโอลิเวอร์เอ็ดวาร์เซนฝั่งของวาเลเรนกาเนี่ยมี13แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโบโดกริมมา 1-1 นะครับเฮนดิกบ็อกดาวอูซาเม่ซาราอุยนะครับข้างหน้าเป็นอามอลายูนี่เจอกันฤดูกาลที่แล้วกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันทั้ง2เกมครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้วาเลเรนกาบุกมาเหนือกว่าฤดูกาลนี้สตาร์เบกออกสตาร์ทไม่ดีนะครับเอาง่ายๆ เกมกองหน้าเนี่ยก็ยิงได้น้อยครับเกมรับเป็นปัญหาของสตาร์เบกชุดนี้ครับในขณะที่วาเลเรนกาถือว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีครับมีมาแผ่วในช่วง3เกมหลังแต่ว่าดูแล้วเนี่ยผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสถึงบุกชนะสูงมากนะครับเชียร์ไปที่วาเลเรนกาจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูนะครับปิดท้ายที่เวลา 7 โมงเช้าครับไปที่ฟุตบอลโคปาอเมริกาครับในกลุ่ม A นะครับชิลีครับจะเจอกับปารากวัยเล่นกันที่ประเทศบราซิลสนามกลางนะครับชิลีเนี่ยมี5แต้มนะครับจากการชนะ1เสมอ2เกมล่าสุดเสมออุรุกวัยมา 1-1 นะครับดาวดังของชิลีชุดนี้เหมือนเดิมครับประตูอย่างคลาดิโอบราโวเกมรับมีแกรี่เมเดลนะครับตรงกลางชาวลากิสอาตูโรวีดาวคู่หน้าเป็นเอดูอาโดวากาสเล่นกับเบนเบเรตันนะครับฝั่งของปารากวัย เล่นมา 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้ม เกมล่าสุดแพ้อาร์เจนตินาไป 0-1 นะครับนำโดยมิเกล อาเมรอนครับตัวจี๊ดจากนิวคาสเซิลนะครับที่เหลือมีอังเคิลโรเมโร กาเบรียล อาบาลอสเป็นตัวที่เด็ดเจอกันมาหนล่าสุดก็คือบอลโลก 2018 ในรอบคัดเลือกนะครับปรากฏว่าปารากวัยเอาชนะไปกลับเลยครับเกมในบ้านชนะ 2-1 เกมเยือนบุกถล่ม 3-0 นะครับอย่างที่ทราบกันว่าชิลีชุดนี้ยังไม่มีอเล็กซิส ซานเชสนะครับที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บปารากวัยช่วงหลังสถิติค่อนข้างข่มชิลีด้วยนะครับและจะว่าไปชิลีจริงๆผลเสมอก็เพียงพอต่อการเข้ารอบแล้วครับดังนั้นชิลีถูกยกให้เหนือกว่าวัดใจปารากวัยนะครับซื้อ2มุมผมมองว่าปารากวัยไม่แพ้อย่างน้อยในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับสรุป3คู่ในคลิปแรกครับชอบไปที่โบโดกลิมวาเลเรนกาและปารากวัยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เตรียมตัวให้พร้อม SCC 777 เล่นใหญ่ แจกหนัก กับโปร 11 11 ศึกฟุตบอลยูโร 2021 ทายแชมป์ถูกลุ้นรับบิ๊กโบนัส รถยนต์ All New MG3 Hatchback มูลค่า 594,000 บาท iPhone 12 Pro Max ทองคำ และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่เลย SCC 777 เว็บอันดับหนึ่งเรื่องกีฬา